บทนิทานเพิ่มต่อเนื่องสิเจ้าเรื่องให้ถึงจุดหนทางเที่ยวยังมีรถบ่ผักนอนเด้อเศร้าอย่าง
สิพ่อบูฤาษีบัน
รวมพลังงานกาบอยเสียเวลาแฟนแฟนอายผู้ตั้งต่อรัตนศิลป์ได้สร้างก็รอศรัทธาจากหมู่เจ้า แรงใจช่วยอย่าห่วงนอน โอ้ยเด้อแฟนอาย
ไป
ไปออกเดินทางด้วย ชีวิตหมอลำมันช่างกลับทำลำบากจังแม่นมันยากสวมหน้ากากเป็นตัวละครท่องกลอนหมอลำมักเพื่อกะลมลงนอนฮัดเต้นฮัดฟอนให้มันอ่อนแขนขาหน่วยนายรับบทดาวร้ายต้องหายหิมเสียงเด็ดขาด
ห่วย
สมบทสมบาทอาฆาตอิชาลาวีตีบทให้แตก
เออ
คือจังแม่นอีหลี
โอ้
ตัวผมนี่ตีสิมีผู้ใดเห็นใจ
เอา ย่านตะกันแหล่กั้งว่า
ใครกันบ้างสิเข้าใจผมแน่ใครกันบ้างสิเข้าใจผมแน่เห็นตั้งแต่เพื่อนห้องมาหายสู่คืนหน้ามึนหน้าฮึกหน้าหยาบบ่ยันบาปบักหาบักผีเป็นหยังสมสัวคักแท้มาลังแก่แต่ผู้เขาดี
เออ
พี่น้องบ่คิดว่าอ่านว่าบทนิทานมันเป็นจังสีหัวมาละหน่อยใจอีหลีหัวมาละหน่อยใจอีหลีผู้สาวบ่มีละเขาสั่งเขานาย ชะ ตายเอ้ยละแฟนเอ้ยฟังก่อนตายเอ้ยละแฟนเอ้ยฟังก่อนบทละครมันเป็นจังสีอย่าสั่งการแฟนผมสมพนายพ่ออยากเล่นลงหนีนาที่ของตัวโกงสร้างเป็นปาร์ตี้
โอ้ มาอยากตะกันแหล่เถอะเนาะเนาะ ใกล้จะตายแล้วบักกั้ง เอา เฮ้ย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 เอาเอาเอา
หน้าที่ตัวโกง
สั่งวะ
บัดลงห้างยามมือเศร้า
เออ
หาคนมาเว้า หอกเอาให้กะบ่มี หุ้มหอมพระเอกแจ้งแล้วกะบ่อยากหนี ตัวโกงดีตีก็เลยคือมาหัวหนาว ลกกินข้าวละคนสั่งคนดาลกกินข้าวละคนสั่งคนดาพ่อข้าแม่ข้าบ่ขายให้สั่งเปลี่ยนเห็นแก่บ้างสงสารนี่เป็นอย่างอย่าได้สั่งตัวผมผู้เป็นดาวลาย ผู้เป็น นอดาวลายนอดาวลายเออ
เดินขน่อยน้ำหาฤาษีต่อไป
พี่น้องเอ๋ยบันนี้หันมาจ่าทางกรรมลูกสาวพอพลือสีสติสาวผู้ลือโฉมป่านว่าพ่มลงปันสาวปทุมท่องน้อยละอองค์งามยิงเปิดดอกบัวมากาเวาจ่าตานสุธานฟังครับบัดนี้มาพบกับสาวประทุมทองมอบหน้าที่นางเอกสาวน้องมะเมียวเหมียวลัคนาสมบัติทำการแสดงครับ
ฉันขอข้าละวะอนมผู้มีเมตตาจิตขอสมมามวลมีดเพิ่นผู้ฟังอยู่ทางใต้ ขออภัยยามเผอพังบางที่บ่สมส่วนบางเทื่อบ่สมควรบาทห้าล้ำและลองเสียงบ่กองกอมหู สมมุติตัวฉันนี้รับหน้าที่การแสดงข้ามันแข้งเครื่องหูเพิ่นผู้ดูอยู่ทางพุน ฉันขอทูลท่านตั้งน้ำแสดงในเรื่องปทุมท้องพอเพิ่นตั้งน้ำสั้นซื้อฉัน ส่วนว่าอายุนั้นสิบแปดขวบพระชันษาองค์บิดามูนี้พ่อฤาษีเป็นคนเลี้ยง กินพวกเฟืองไฟสมลำไยลินจี มีแต่ของดีๆพ่อฤาษีเพิ่นสร้างให้นางได้คู่สุแนว มีพักพวกเพื่อนแก้วเป็นหมูตั้งหลายคนพ่อฤาษีเพิ่นบันดลเสกสรรมาไว้ พร้อมทั้งสาววัยรุ่นหลายคนได้เป็นหมู่ปทุมทองกะพ่ออยู่เคยสนุกมวนเล่นชมไม่ว่าไลบง ความประสงค์อยากพ่อ ชายรูปรออยู่ทางใดสร้างบ่เดินแหมไผได้ด่วนมาหาน้อง ป่าทุ่มทองอยากเห็นหน้าขั้นมันมีชายมาชีวิตนี้สิมีค่า เทวดาสร้างบ่อยู่สู้อายได้ส่งมา พ่อแม่เอ่ย ขอกราบคารวะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทราบตัวฉันเองมีนามว่าละปทุมทองซึ่งแต่เกิดได้ใหญ่มาน่ะปทุมทองบ่เคยเห็นหน้าพ่อกับแม่จากเถื่อมีแต่พ่อฤาษีนะเพิ่นเป็นคนเลี้ยงปทุมทองมาแล้วพ่อฤาษีเพิ่นก็ยังหาสาววัยรุ่นมาอยู่เป็นหมู่ปทุมทองตั้งหลายคนทุกมือทุกวันนะพวกน้องๆได้ขึ้นมาหาปทุมทองบ่ได้ขาดแต่เอ๊ะมื้อนี้ก็สายแล้วพวกน้องๆอยู่ไสกันเนาะบ่เห็นขึ้นมาหาปทุมทอง
พี่ปทุมทองจ้า
อ้าวมาละตินางลา
พี่ปทุมทองจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
มื้อเนี่ยน้องได้เก็บดอกไม้ได้หลายหลายจากพี่ปทุมทอง
เอ้ยน้อยอยากไปเก็บดอกไม้ได้หลายหลายกับน้องๆมื้อนี้ว่าสิมาสวดปทุมทองอ่ะเอาดอกไม้ขึ้นไปถวายพ่อฤาษีน้องลา
หมายความว่าทุกคนน่ะเก็บผลไม้และกระดอกไม้ไว้เรียบร้อยแล้ว
จ้า
ถ้าจะสั่นถ้ารีบขึ้นไหวพระฤาษีกันเถอะ
จ้า
พ่อแม่เอ๋ยเพิ่นว่าเป็นสาวนี่คือมวลบุพชาติบานแบงแยมแซมการกิ่งใบ ยามเมื่อวายโยผาดแกงไกวน่วยกัน เดรัจฉานเสือผามอนแมงดมกินบินสอดแซวประสงค์กัวกินหอม คือสาวงามที่พี่อภม ในส่วนกิริยาว่าจะดีท่าที่พอได้ ใช่ได้เห็นประสงค์เกี่ยวเที่ยวมาถามไทยแต่หัวใจอีน้อง บอกเคยพอดังที่ใจ พ่อแม่เอ่ย ไปกันเถอะ
นุชขนาดเนื้อสาวสือประทุมทองเน่าดอกบัวอยู่ในหนองพอพลือสีเทาเป็นพระกรรมเว้นเข่าเมืองสวรรค์ปุ่นแต่งพระอินทาสั่งให้พระนางได้อยู่ดอกบัวกิจวัตรของพระพุทธทองคือเก็บผลไม้พร้อมด้วย ดอกไม้นะครับขึ้นถวายแด่พอพลือสี
มูลมังอีสานที่กล่าวขานมนานมีมา หมอลำนี้นาคงคาดาศิลปินเอกลักษณ์ดนตรีนั้นมีเสียงแคนเสียงพินเสียงลำอ้อยยินได้ยินได้ฟังชื่นใจ อย่าให้เสื่อมคลายสูญหายไปจากท้องถิ่นอาชีพแต่กินลำกินอย่าดูหมิ่นมูลมังอีสานปู่ย่าตายายอนุรักษ์กันมานมนานเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่ออีสานบ้านเมืองของเรา โอ้ยเดแฟนฟังเอ่ยแฟนฟังเอ่ยอย่าสุมัวเมาเหอ เมาเหอน้ำเพลงพวกฝรั่งหมอลำยังโจโก โจโกอย่าไล่ทิมไปป่า รักษาไว้แน่พี่น้องเฮารักษาไว้แน่ รักษาไว้แน่พี่น้องเฮารักษาไว้แน่
รักษาไว้แน่พี่น้องเอารักษาไว้ เอ้ยอย่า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  เอ้ยอย่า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 
แม่นแท้พวกหนุ่มสาววัยรุ่น วัยรุ่นควรสนใจมากหน่อยหมอลำยังอยู่หน่อยอยู่หน่อยมาเรียนไว้แน่ทนา แน่ทนามาเรียนไว้แน่ทนา อย่าจากบ้านนาไปหากินบางกอกอีสานหรือบ้านนอกบอกกระจอกบ่อึดงานทำหมอลำยังมีสุมเสียงดีมาเป็นหมอลำอาชีพนี้ไม่ต้อยต่ำเป็นหมอลำเหมือนเทวดา มีงานมีบุญอบอุ่นน้ำใจเจ้าภาพแฟนชมรับทราบหลังมาให้กำลังใจ ถือไม่ไปส่องเงินทองจะเอาเท่าไร ผู้คนเหลือหลายช่วยผ่อนคลายให้ความบันเทิ จังใดให้ขึ้นบ้านขึ้นบ้านสาวโรงงานให้ขึ้นถิ่นศิลปินคอยรับตอน รับตอนขึ้นมาถอนพวกหนุ่มสาวพวกหนุ่มสาวขึ้นมาถอนพวกหนุ่มสาว
เอ้ยยะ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  เอ้ยยะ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 
ชาวอีสานสิมีนา มีนามีตาอวดผู้อื่นมายืนยาสืบไว้ สืบไว้หมอลำเลืองสิบ่สูนสิบ่สูนหมอลำเลืองสิบ่สูน อย่าถิ่มอย่าปล่อยมาใส่กันรักษาไว้แน่ อย่าถิ่มอย่าปล่อยมาใส่กันรักษาไว้แน
อย่าทิมอย่าปล่อยมาซอยกันรักษาไว้แน่
่
เอ้ยยะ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  เอ้ยยะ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  บัดนี้กล่าวถึงฤาษีเฒ่าตาไฟเพี้ยนเพศบวชสืบสร้างศีลซอยสำลานทุกคำเศร้าเพี้ยนพำจำศีลบำเพ็ญเพี้ยนโมกขะถ้ำดวงแก้ว
พ่อพ่อพ่อ เออ จมจม พ่อพ่อพ่อ เออขึ้นนั่งขึ้นนั่งขึ้นนั่งตะกตะกเกาหูเกาหูเกาหู นั่นนะ นั่นสองอันเลย เออก้าวถึงเลือดสีเทาเน่าอาสมอยู่ในป่า ได้เจริญภาวนาอายุหลายกว่าร้อยแต่โตคอยหักบ่ตาย ฝูงหมูไพ่ผีเป้าเท่ากระทั่งเสียสิ่งซุ่มหมูลิงอยู่ในดงแมนบอมีมากไกล ย้อนว่าจำศีลได้แสงถ้ำจังกาแกง ยามมือแรงบ่ได้ฉันหอดเข่ายามมือเศร้าจังได้กิน ย่างพงนมย่างลิ้นบ่มีดอกอาหารภัตตาคารของฤาษีหักอยู่เทิงป่ายไม้ กินหมักไฟหมักสมอาหารดีหมักไม่ปาม หาผู้มาทรงเข่าฤาษีเถ่าแมนบ่มี กะยมเอ่ย อาตมานี่ก็คือฤาษี หรือพระมุนีเขากะเอิญดาบทเขากะว่าไม่ออกเอ้ยดาบทเด้อนี่บ่แม่นดาแดดเด้อ เน่าอาสมอยู่ศาลากลางป่าเป็นเวลาร้อยกว่าปี สิไปใส่มาใส่นี่บ่ต้องย่างให้มันลำบากเพราะว่าอาตมาเนี่ยเหาะเหินเดินอากาศได้ มีลูกสาวอยู่ผู้หนึ่งชื่อว่านางปทุมทอง แต่ว่านางปทุมทองบ่ทันหมดเว้นหมดกรรมก็เลยเอาเขาไว้ในดอกบัวคือเก่า ย่านนางเหงาก็เลยเสกลิงน้อยไว้ตัวหนึ่งไว้เป็นหมู่นางชื่อว่านางจุ๋มแต่ว่าบ่ใหญ่จักเถื่อจักบันไดสิไงบุบันไดสิไงล่ะจุ๋ม
บ่สูงดอกพ่อ
โอ้ยบ่สูงบ่ใหญ่เลย แล้วก็มีเน้นน้อยรวมสำนักอยู่น้ำหาหกองค์จักไปใช้มือนี่บ่เห็นหน้าเห็นตาจักจะไปหายิ่งแง่ไรปลอมทางใดวะน้อยเอ้ยน้อยเอ้ย
ครับ
ว้ายพากันยืดยังอยู่ออกมาหนีบังเด้อ
ครับ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
จามาจากกิงจามาจากกิงจาจ้ามาจากกิงจามาจากกิงจามาจากกิงจา
ห่วย มันแตกมาคือมือหมดเนี่ยเอาคือเต้นมาจังชาน
จ้ามาจากกิงจามาจากกิงจามาจากกิงจา
อย่าเต้นมันผิดเชียน
จ้ามาจากกิงจามาจากกิงจามาจากกิงจา
จ้าจริงจ้า จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า
พอ
จ้า
เป็นหยังจังเต้นตัวนี้พอ
ฮะ
เต้นเฮ็ดหยัง
ห่วยแต่หมดเจ้ากันยังพักกันเต้นนะเนี่ย
เอามันผิดศีลเด้พอ
ที่ขันติคืออย่างโลก
ความอดทนครับพอ
โสรัจจาคืออย่างโลก
ความสงบเสงี่ยมครับพอ
นี่แหละคือข้อสอบนะครับตีลูกเอ้ยการบูชาเนี่ยมีอยู่สองอย่างคือปฏิบัติบูชาและอมิสาบูชานี่คือข้อสอบทำไหนลูกเอ้ย
ทำโทษครับพอ
เก่งมากลูกขึ้นทำโทษจากหน่อยพอดีเรียนสอบทำเอกให้ลูกเอ้ย
การเดินทางสองเท้าสองบาวสองสหายนับว่าหลายเวลาจะห่างเมืองมาพีเดินคีรีมาพออาสมอยู่กลางป่าพ่อมองเห็นสาราข่าวก็แย่งลวงเขาไปหาเจ้าพ่อฤาษี
โอ้บอบอบออย่าเต้นลูกอย่าเต้นมันบาป เฮ้ยเฮ้ยอย่าเต้น นั่งนั่งนั่ง นั่งลงนั่งลง
ชีวิตพี่เป็นหมอลำชีวิตพี่เป็นหมอลำไม่มีงานทำที่โกที่เก๋ อาชีพเป็นคนพะเน อาชีพเป็นคนพะเนร่อนเร่สับสนกังวลหัวใจร่อนเร่สับสนกังวลหัวใจหากินน้ำไม้น้ำมันไฟเนียนก่อนแอนนากินน้ำแค้นชาบชิงกลองหน่อยแม่นต้อยที่อาชีพไม่มีไม่ดีไม่โก
นั่งลง นั่งลง
ไม่มีไม่ดีไม่โกกันสงสารโตผู้ตามต้อยบ่มีแฟนคอยสินอนซ้อน ขอพุทธองค์จงได้ช่วยโปรดปรานสวรรค์บันดาลจงเห็นใจผมหน่อย อยากมีคู่ครองได้แต่รำร้องเที่ยวตามหา พ่อเป็นชาวนาไม่มีเงินเดือนจะไปโรงเรียนกับน้องไปคิดไม่ปองน้องบ่หูเมื่ออยู่โรงเรียนได้เล่นบักลีตีแต่แม่นต้อยนอนก็ซ่อนบักไงคนไทยมาเบิงได้หลงละเลงแต่โตเอ้ยได้หลงละเลงแต่โตเอ้ยแต่โต เอ้ย เอ้าสู่เขาเด้อเฮาอ่ะ
บ้านไหนเนาะมาทอดป่าป่าเด้อเจริญเจริญ เจริญเจริญเลยเว้ย
เอาดีๆคุณกึม
เอาลิงน้อยเอ้ยต้อนรับป่าป่าเพื่อนนะลูกเอ้ย ป้าก่อนท่าเว้ย
ไม่
เออ นี่นี่นี่มึงมากองจ้องใช่คนจีลิง
เฮ้ยฤาษีบ่ครับนี่
แมนอยู่เท่าเอ้
โอ้ฤาษีมาไล่ขึ้นนกขุมเนาะ
ย โอ้ยพักกันอยู่บ้านไหนเนาะมาทอดผ้าป้าเนี่ยเนาะคือบ่เห็นต้นเงินเนาะ
ขอไหวกลับกลับ ห่วยบ่แม่นผาปะตัวมาหลายคนนี่ขอเล่นพิ
บ่แม่นบ่แม่นผาป่า บ่แม่นผาป่าตัวครับมาหลายคนมาขอเรียนวิชาอาคมนำไหมครับ
เอาบ่แม่นผ้าป้าที่ฉันน่ะ
บ่ครับ
น้อย เข่ากุด
เอาหยุด
ปาดโทษ หายากน้ำหาหายากวันนี้หนีไปเลยปาดข้อถิ่มก็ไกลเลย
โอ้อยากได้ยังหาเอาโลดเด้อ
โธ่
มดนางก่อนพอ
น้ำหาไปสิบสิบปีแล้วไหม
หาอย่างหาอย่างขาดหาฤาษีหาแต่หน่อยเท่าไงจนสิเท่าข้าป้าเรา
มนต์นางกันพอ
โอ้ย
มดนางก่อนพอเอ้ย
พอเอ้ยจะจะได้เงินหลายทอเสี่ยวหลายปานไหนกันสอนวิชาอาคมใหม่หอได้เวินเวินม่านนี่นะมีแต่ลูกเจ้าฟ้าพระราชามหากษัตริย์
โอ้นี่มีแต่ลูกพญาทั้งนั้นจีน่ะ
ผม
ป้าโท ลูกพญาอยู่บ้านใดเมืองใดท่าเอ้ยลูกแก้วแก้วมุดตันจันตะคาดบาดสายตาว่าสู้พอสาลีกาฟังบังดูลูกละ
แล้วได้ข่าวว่านกขุม
เท้าถวายกาบก้ม
เออ
ปานุ่มแนบหัตถาขอแถลงว่าจะ บอกบนบ้านแจ
อืม
แสดงน้ำกุมารเท้าผู้ไก่เมืองมาสู่ บุญญาลิศเป็นซื่อเท้ากรุงศรีกวงแม่นาคร
กงเฉ
องค์ผู้ท่อนพ่อเจ้าน้ำซื้อผ้าละตาองค์มารดาปกาพัน แม่ผมผู้เพียรเลี้ยง
เอ
แล้วจึงก้อยแถลงตานดอมองค์พระเจ้าพอผมมาขอเพิ่งสน
้ย
ตนเท่าพอลือสี
เป็นแต่ขังเนาะฤาษีแม่
อืม
ความประสงค์เทื่อนี้
ป้าด
มาเพื่ออยากศึกษาเรียนวิชาอาคมน้ำพอลือสีเจ้า
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
อยากเรียนวิชา
เนี่ยหน่อยตอม
เพื่อฝึกเอาความรู้อาศัยครูนั้นคือพอขอเป็นศิษย์แน่ทอนทวันเวา อยากเพิ่งบุญ พอเออ
เนี่ยหน่อยตอมเวินเวินอยู่
พอครับ
หืม
ความประสงค์เธอนี้มาเพื่ออยากศึกษาเรียนวิชาอาคมน้ำพอฤาษีเจ้าเพื่อฝึกเอาความรู้อาศัยครูนั้นคือพอ
นั่น
ขอเป็นศิษย์แน่ทอนทวันเบาอยากเพิ่งบุญผมสื่อบุญจริตกับพอครับ
ซื้อบนยลิตทั้งนี้เด้ล่ะซื้อจังไหนลูกเอ้ย
ห่วยยับปีนี่นะเน่นมานั่งหยังอยู่นี่วะห่วย
โธ่
อนุญาตบาทคำเดอพอไอ้นางน้ำจากบาทได้เถอะ
อุ้ย
โธ่
ถามชื่อถามเสียงมานั่งเฮียงปั๊บจังน้อยขี่กากกินหำเนี่ยนะ
โอ้มันกี่เลิกปนันติพอ
ว่ามันเต้นกัดคือมัดนี่แล้วขี่กากอะ พอถามว่าซื้อจังไหนฉันได้เดี๋ยวนะ
ซื้อผมนี่ติ
เออ
ผมก็ลูกเจ้าฟ้าน้ำสื่อนรสิงห์พอเอ้ย
โอ้ชื่อสิงห์
เนาอยู่เมืองบรรพตลูกพญาผู้บุญกวง
เอา
ลูกพญา
องค์พระบิดานั้นวรจักรพระเจ้าพอ
ลูกจักรตัวเดี๋ยวมัน
ส่วนว่าเมน่ะนอมีพระนามว่ากอบแก้วมารดาเท่าแน่จริงพอเอ้ย
โอ้ลูกจักรลูกแก้ว
ทุกคนที่มานี่ก็หวังว่าอยากมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาพอหรือสีคือกันล่ะคร
โอั้ชื่อน้อละสิงห์
บ แม่ละพอทั้งนี้มิตรอักษรนอเดอันนี้นอละตุกนอละต่อย
ครับ แม่นะครับ
อ่านอนละบึม
ผมกันนอนละกึมพระเจ้าค่ะ
โอ้นอนละเกิม
ผู้ละล้อจังผมกันนอนละตอมเหรอพอน
อนละต้อม
พอผู้สูงสูงจังผมนี่ก็นอนละเตี้ยละพอ
นอนละเตี้ย
ผู้อ้วนจังผมกับน้องละจอยล่ะครับ
อ้วนนอนละจอย
ทั้งผมอยากสอนนอได้ครับ
แม่ละพอ
ทั้งนี้อักษรนอ
พอพุ่งอักษรนอกันได้พอ
เอาหมดเจ้านออย่าง
นอเน้น
นอเน้นพากันไปนอนั่งอยู่พุ่น
โอ้ยไทยเดียวกันนอเน้น
เอ๊ะทั้งนี้ได้ละเชื่อจังไหนทั้งผู้ให้นานเย็นนะ
ให้หนาเอ็นพอ
เจ้าให้ละ
แม่นก็พอว่าแล้วว่าสั่งคนหัวหล่อเด้ทางนี้อักษรบ่ละพอองค์ชายเพิ่นน่ะบุญยฤทธิ์ผมน่ะบุญยเอ็นครับ
ผมในบุญยเฉอครับ ส่วนผมนี่บุญยดิ่งขาวนอกครับ
โอ้
ขาวนอก
พอเด้ซื้อหยังผม
เป่าบุญจิน
โอ้นี่จากสารให้ฟงขอวิชาอาคมเลยพอขอ
เนี่ยครับ
อ้าววิชาอาคมชิเดมือขอกันได้ง่ายๆหรือเท่าเอ้ย
ตีละกาขอเฮ้ยได้ขอกันพอ
มันก็มีคู่มีค่ายต่อที
หลายปันไดล่ะพอ
หกสลึงพละค่าย
ให้ห้าบาทซะไป
บ้าผู้ใดบอกเพิ่มคู่เพิ่มค่ายมันก็จะเป็นปอบฉันแล้ว
ที่พอแต่ว่าวิชาพอมีหยังแนวครับ
โอ้ยหลายอย่างเท่าเอ้ยมีเหาะเหินเดินอากาศลองหนหายโต อยู่ยงคงกับพันวิชาพอ ปืนฟันบอกเขามีดยิงบอกกันแล้วกัน
พอ มีดเขาไว้แต่ฟันว่าแม่นเอาไว้แต่ยิงพ่อบอกผิดบอกไม่ก็ได้ได้พอ
นั่นไอ้เน้นสอน
สั้นบอก
โอ้วิชาคมสอนให้อยู่นี่ได้ปะพอ
อยากได้วิชาเดี๋ยวนี้
ครับอยากได้ด้วยละพอ
เฮี้ยงกันไล่ไส้คือนบจากสายไฟแรงสูงนี่ลูก
นั่งเรียงกันนั่งเรียงกัน
พอที่สอนวิชาหอเหินเดินอากาศและถอดดวงจิตดวงใจให้ก่อน แต่ว่าการสอนเรียนวิชาเนี่ยให้สังเกตปากพอเด้อเท่าเด้อ
สังเกตปากเฮ็ดหยังพอ
ให้เฮ็ดปากคือปากพอมันจังขัง
เอ้ากันเฮ็ดบ่คือบ่ขังติพอ
บ่ขัง เอาเอาหน่อยไปสังเกตเบิ่งผู้ใดเฮ็ดบ่คือหรือบอกพอ
เบิ่งปากพอเบิ่งปาก
ว่าน้ำก้นพอเด้อเท่าเด้อ
ผม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมนะโม
นะโมนะโม
ตัสสะไปใส่
นะโมยอนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
มหาสนาไส
มหาสนาชัย
ทางไปยาสู
ทางไปยาสู
มหาราชัยไปยาโสถือกี่เหลีย
มีบ่ถึกมันสิขังเหลือเกิน
ขังเนาะ
หมากแตงโมเขาขายอยู่ริมทาง
หมากแตงโมเขาขายอยู่ริมทาง
มีฮอดเขาโคตรเด้
อย่าเสียก หน่วยใดเปียกบางบางมันจังแซ
หน่ว่
บ
หน่วยใดเปียกบางบางมันจังแซ่บ
ยใดแบบบางบางมันใจแซ่
ขั้นพ่อเขาขายปิ้งปลาบักแปบซื้อมาฝากพ่อฤาษ
ขั้น
ถ้า
ี
พ่อเขาขายปิ้งปลาบักแปบซื้อมาฝากพ่อฤาษี
ฝาเพื่ออะไรแต่ละแบบเพื่อแบบแบบแบบ
สันบ่มีเงินเอาหยังมาฝาก
เส้นเอา
เส้นเอา
อันนี้คือคาถาถอดดวงจิตดวงใจผู้ใดจื้อจำได้แหละล่องให้พ่อเบิ่งเด้อเท่าเอ้ย
โอ้ยก็รถ
บ้าพอ
นะ
ขั้นจังสันนรสิงห์ขอล่องก่อนเพื่อนวิชาพอฤาษี
แม่นแล้วครับ
โอ้
ซื้อว่าความจำดีพอสอนผมจำได้
จำได้ครับ
ปัดเท่าหัวดีเลยลูกเอ้ย
แต่ว่านรสิงห์ขอล่องวิชานี้กับอมาตย์บุญยฤทธิ์ได้บ่พอ
อ้าว
ได้ลูกได้บ่เป็นหยัง
บอกคือบ่ลองวิชาครับอามาโตเพื่อน
คาถานี่ร้องแล้วมันเป็นจังไดพอ
โอ้มันเป็นเปียเป็นรอยผลแล้วเท่าเอ้ยเป็นรอย
จากนรสิงห์เท้า จึงโอบานประคาถา
โอ้
ลองวิชาพฤาษีที่พอสอนวันนี้
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
ลองวิชา
ซื่อว่าความจำได้ถอดดวงใจเป็นเรื่องง่าย ล่องอมาตทั้งสหายหลายแต่ซุ่มขี้โมมันคุยโอว่าเจ้าของ
เสียแล้ว เอามันเลย
เอาเลย
เบิ่งบางคนมักย่องเว้าใส่ถึงหัวถ้าบอกขัวพ่อนิดจึงอ่านมนบรอสา
บ่เสียหามลบลู่นะสัวเดี๋ยวสูเจอ
คาถามีอีตัวเลย
บ่เสียซื้อเดี๋ยว
โอมสิติตังตุมหังหีตูเพียง
เฮ้อ
อ้าวเรียกว่าเชิญ
เฮ้อ เฮ้อ
เจ้าเป็นยังไป
ได้ผลตัวนี้ไหม
แม่นบักเฉินโอ้ย พ่อแม่นดอก
แต่ผมมันยังมาเป็นอย่างเลย
เฮ้
เด่น พอฤาษีครับบุญยินดีขอถอนวิชาคมของน้องฤาษีนะครับพอ
ฮะ
เห็นบ่บานเนี่ย
ครับ
เอาตามสบายเลยลูกตามสบายเลย
ตายแล้วมึงบาดเหนียว
บุญยฤทธิ์ตัง
แม่มึงเนี่ย เป็นเปียเป็นง่อยแล้ว
สติเพียงบ่เอียงไหวความในใจพระโอรสคิดอยากลองดูป่า
โอ้ยโอ้ยอย่าเห็ดเถอะเว้ย
เราต้องหาทางแก้เรียนมาบ่ได้เปล่าบ่พ่อเข้าก็จึงได้ประนมนิ้วแล้วทอง ทองแต่ต้นจนกระทั่งถึงปลายเรียกดวงใจทหารตนเอิ้นว่ามนวิชาแก่
โอ้ย
บ่มีทางสิยอมแพ้สหายเอ้ยถ้าลองเบิ่งถึงเวลาให้เจ้าฟื้นขึ้นลาง
มึงอยากล่องลีติหือ
มูทาน
มึงบักเอ็น
เวลานี้
ตายวะมึง
โอมเพียง
โอ้
โอ้
พอรถพะยาค่ะ
โห
วิชาเท่าเทียมกันแล้ว
วิชาเล่ากับบุญยฤทธิ์เท่าทอเทียมกันคุณเอ้ย
ซ้ำกันค่ะหน่อย
พอเอ้ยย่อมหีตูแล้วพอ
ย่อมแล้วเอ็น
ย่อมหีตูแล้ว
บ่ย่อยเว้ย
บาดนี้พ่อจะให้ร้องวิชาหอเหินเดินอากาศให้พ่อเบิง
เฮ้ หอเหินเดินอากาศจีพอ
โอ้น้องละสิ่งที่ขอร้องก่อนมาลูก
ผมว่าผมต้องหอใดก้อนมูอยู่แล้วพอเอ้ยถ้าเบิ้งโลดเพราะว่าอามาถ้าคุณหามแหบุญไอ้นรสิงห์มาแต่ไหนแต่ไรนะพอ
ร้องให้พ่อเบิงด้วยลูกละ
ถ้าเบิ้งโลดบุญยฤทธิ์คุณเด่น
ครับ
พูดเขาสิหอขึ้นทั้งฝ่าพุ่นถ้าเบิ้งโลด
โอ
มั่วอีหอได้เอ็นมั้นเอ็นไปเบิ่งดาวก่อน
ถ้าค่อยดูเด้อเพื่อน สายเอ้ยถ้าคอยเบิง
ไปเบิ่งได้เฮ้ย
เสียเถิงเทิงขี่ป่าเทิงป่าถ้าเบิงเอา
ตอนซ่อนตอนซ่อนเนาะ
เออสะเบิงอยู่นี่ละมูเอาเลย
เหตุในคนได้ว่าว่าเฮาเก่งเกินมนุษย์สุดอยู่ในเมืองคนหากแม่นนอละสิงเท้า
หอสูงปันไดก่อ
มึงไปเอาดาวเพื่อดวง
หอชมดาวอยู่เทิงฟ้า
พุ่นแล้ว
พูดแล้วชมดาวอยู่เทิงฟ้าพูดแล้ว
เราคือเสียงหอขึ้นสูงละมู
เทวดากับบ่วัน
ตุ้ย
คนท่านกับบ่ย่านป่านนั้นดอเรื่องใจ
เขาต้องฮอตได้
หัวเราได้โอมบานประคาถาไปก็เด้อยืนรับตาประนมมืออ่านมนต์บรอสา
อ๋อ
แว่ไปเก็บบักพร้าวได้เด้อ
ง โอมเพียง
เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ย ว่ามันกบติดเบ็ด บ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้น
พอ
โอ้โห
ปัดโอ้มันคือเป็นแบบนี้วิชาพอบ่เป็นผล
แม่นแบบไหน
ว่าแม่นผมเรียนม่อนทองจำจนหมดเกลี้ยง
เออ
คือบ่เห็นหอใดคือคำพอว่า
นั่น
หรือว่าพอนั่นเถ่าคาถานั่นเสื่อมสูญเป็นหยังจังมาตรงมาตัวลูกศิษย์ลูกหานี่พอ
พอบ่ได้จะคนได้พอได้พอพอ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่